สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ Channel ในคลิปนี้ จะนำข่าวคราวบอกกล่าวถึงการเสียชีวิตของคุณตั้วศรัญญูวงษ์กระจ่าง มาให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ คุณตั้วศรัญญูวงษ์กระจ่างได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2563 นะครับ หลังจากที่ได้รับการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย แล้วก็เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 59 ปีที่โรงพยาบาลจุฬา คุณตั้วศรัญญูวงษ์กระจ่างเกิดเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 ที่ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม คุณตั้วเป็นนักแสดง พิธีกร ผู้กำกับการแสดงละคร และภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในวงการบันเทิงของไทย ก่อนจะเข้ามาในวงการบันเทิง ประกอบอาชีพเป็นสถาปนิกมาก่อน แต่เนื่องจากอาชีพสถาปนิกในเวลานั้นยังไม่เป็นที่นิยมอย่างในปัจจุบัน ซึ่งคุณตั้วเองก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการแสดง โดยแสดงละครของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2522 เมื่อยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้ว เมื่อจบออกมามีผลงานชิ้นแรกทางโทรทัศน์ โดยแสดงเป็นตัวประกอบในรายการเพชฌฆาตความเครียดทางช่อง 9 ในปีพุทธศักราช 2527 โดยแสดงร่วมกับนักแสดงรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เช่นเดียวกันเช่น คุณปัญญานิรันดร์กุล คุณเกียรติกิจเจริญ คุณวัชระปานเอี่ยม คุณศรัณยูรักอาชีพนักแสดงที่สุด เขามีผลงานทางด้านการแสดงมากกว่า 100 เรื่อง ทั้งละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และละครเวที เป็นพระเอกที่ครองความนิยมในประเทศไทยในช่วงยุค 80-90 มีผลงานละครโทรทัศน์โด่งดังมากมาย นอกจากนั้นแล้ว คุณศรัณยูยังมีผลงานพิธีกร ผู้กำกับละครโทรทัศน์ และผู้กำกับภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง อาทิเช่น เป็นผู้กำกับละครโทรทัศน์เรื่องเทพนิยายนายเสนาะในปี 2541 ละครพีเรียดเรื่องน้ำพุในปี 2545 ละครสั้น2ตอนจบเรื่องลูกบ้าเที่ยวล่าสุดในปี 2545 ละครเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายในปี 2546 ละครเรื่องหลังคาแดงในปี 2547 ละครเรื่องตราบสิ้นดินฟ้าในปี 2551 ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องอำมหิตพิศวาสในปีพุทธศักราช 2550 และคนโขนในปี 2554 อีกทั้งคุณศรัณยูยังได้นำบทประพันธ์เรื่องหลังคาแดงมาดัดแปลงและนำเสนอในรูปแบบละครเวทีเรื่องหลังคาแดงเดอะมิวสิคอลในปีพุทธศักราช 2555 อีกด้วย ปัจจุบันคุณศรัณยูเป็นผู้จัดละครและผู้กำกับการแสดง ผลิตละครโทรทัศน์ในนามสามัญการละคร มีผลงานการกำกับละครเรื่องสุภาพบุรุษลูกผู้ชายในปีพ.ศ. 2556 หัวใจเถื่อนในปี 2557 รอยรักแรงแค้นในปี 2558 และล่าสุดเรื่องบัลลังก์หงส์ในปี 2559 ในปี 2560 คุณศรัณยูกลับมาสู่งานแสดงอีกครั้ง โดยร่วมแสดงกับเหล่าทัพนักแสดงทั่วฟ้าเมืองไทย ในละครเทิดพระเกียรติคุณ ในองค์พระมหาบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า เรื่องศรีอโยธยา ผลงานการสร้างของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล รับบทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ในสมัยอยุธยา และออกอากาศในวันที่ 5 ธันวาคม 2560 ทางช่อง True for You ตั้วได้สมรสกับคุณหัตถยาเกตสัง นักแสดงและดีเจชื่อดัง โดยเข้าพิธีมั่นเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2537 ทั้งคู่มีบุตรสาวฝาแฝดชื่อ คุณสุภราวงศ์กระจ่าง หรือคุณลูกหนุน และคุณศรีตลาวงศ์กระจ่าง หรือคุณลูกหนัง คุณตั้วศรัณยูถือเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่กล้าแสดงจุดยืนทางการเมืองชัดเจนในระดับแถวหน้า โดยเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรมาตั้งแต่การชุมนุมขับไล่รัฐบาลทักษิณชินวัตรในปี 2549 และได้เข้าร่วมชุมนุมอยู่บ่อยครั้ง เคยขึ้นเวทีปราศรัยร่วมกับพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง เพื่อนนักแสดงที่หน้าสยามพารากอนอีกด้วย ต่อมาเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยขึ้นอีกครั้ง คุณตั้วเองเป็นบุคคลหนึ่งที่เข้าร่วมในการขับไล่นายสมัครสุนทรเวชและคณะรัฐมนตรีทั้งชุดลาออกจากตำแหน่ง จนกระทั่งถูกแต่งตั้งให้เป็นแกนนำพันธมิตรรุ่นที่ 2 พร้อมกับนางมารีรัตน์แก้วกาในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2551 และในวันที่ 6 ตุลาคม 2552 ได้รับเลือกให้เป็นรองเลขาธิการพรรคการเมืองใหม่ของทางกลุ่มพันธมิตร คิดฮอดอีแม่ Channel ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตั้วศรัญญูวงษ์กระจ่างด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ